สวัสดีค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ไม่ยอมไปเที่ยวไหนค่ะ ชวนแฟนออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แฟนก็ไม่ยอมไปนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำมันแพงหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ ดิฉันก็เลยซื้อไช่ปั้นมาค่ะ เป็นไส้หน่อไม้นะคะ เอามาทอดทอดทอดนะคะ กลับไปกลับมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไส้เผือกอีกลูกนึงนะคะ ซึ่งดิฉันแยกเอาไว้ทานเองค่ะ นี่นะคะ ก็ทอดพอเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทานเป็นอาหารเช้ากันนะคะ อันนี้นะคะ พอลูกดิฉันตื่นขึ้นมานะคะ ก็มาหาดิฉันค่ะ บอกว่าแม่ครับ ผมอยากทานข้าวเกรียบปากหม้อครับ แม่ทำอร่อยที่สุดเลย ได้ยินคำนี้นะคะ เพื่อนๆ รีบทำเลยค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ นี่ค่ะ เนื่องจากว่าช่อง YouTube นี้นะคะ ดิฉันทำลงเอาไว้ทำเล่นๆกันค่ะ ไส้ข้าวเกรียบปากหม้อมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ก็มีหมูสับ ก็มีกระเทียมนะคะ มีน้ำมันมะพร้าว มีแครอท มีเต้าหู้ 3 แผ่นนะคะ มีพริกไทย มีน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เพื่อนๆ ถ้ามีส่วนผสมอะไรมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ว่าดิฉันใส่แค่นี้จริงๆนะคะ ลูกบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดิฉันก็เป็นคนผัดไส้ด้วยมือตัวเองเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังสูตรแป้งกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 2 ส่วนนะคะ แป้งมัน 1 ส่วน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมอีกครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าผสมเข้าไปนะคะ ก็กะกะเอานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ลึกมากกว่านี้นะคะ ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำข้าวเกรียบปากหม้อได้นะคะ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาแคะข้าวเกรียบปากหม้อให้เป็นตัวๆกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ ลืมบอกไปสนิทเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหม้ออะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็นำผ้าโทเลค่ะ ผ้าโทเลก็คือเป็นผ้าที่เราตัดชุดนักเรียนนะคะ ที่เป็นเสื้อนักเรียนสีขาวนะคะ แบบนั้นนะคะ มันจะมีเนื้อผ้าที่หนาสักนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ผ้าขาวบางนะคะ เพื่อนๆ เป็นผ้าโทเลค่ะ นำผ้าโทเลมาเจาะรูประมาณนึงนะคะ แล้วก็ขึงให้แน่น ดิฉันจะใช้ยางรัดประมาณสัก10กว่าเส้นนะคะ แล้วก็ขึงให้ตึงค่ะ พอผ้าตึงแล้วเราก็นำมาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีวิธีการแคะแบบนี้นะคะ ดิฉันก็จะมีอุปกรณ์การแคะนะคะ ซื้อมาราคา 20 บาทที่ร้าน 20 บาทนะคะ นี่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้ลูกดิฉันกิน 2 วัน 2 คืนเลยค่ะ กินไม่เบื่อเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปสนุกๆเล่นๆเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ